ประกาศิตราชามังกร บทที่ 5142 ความหมายตามตัวอักษร การเคลื่อนไหวแบบสบายๆ เพื่อทำลายการก่อตัวนี้ทำให้การแสดงออกของผู้อาวุโสเจ้าเปลี่ยนไปทันที เขาสังเกตเห็นว่าเฉินผิงไม่ได้ใช้พลังวิญญาณมากนักในการเคลื่อนไหวครั้งนี้ เขาอาศัยความแข็งแกร่งทางกายที่ไม่มีใครเทียบได้และแรงกดดันจากวิญญาณของเขาเท่านั้น ร่างกายกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหรือ เจ้ามาจากเผ่าป่าเถื่อนโบราณหรือ มีแววของความสงสัยอยู่ในน้ำเสียงของผู้อาวุโสเจ้า เขาเห็นได้ว่าความแข็งแกร่งทางกายของเฉินผิงนั้นมาจากเทคนิคการฝึกฝนร่างกายอันป่าเถื่อนของชนเผ่าป่าเถื่อนโบราณโดยเฉพาะ ชนเผ่าป่าเถื่อนโบราณไม่มีความแค้นต่อนิกายเทียนหอยานของตนเลย แถมพวกเขายังมีปฏิสัมพันธ์กันมากมายอีกด้วย เขาไม่ทราบว่าเหตุใดเฉินผิงซึ่งเป็นสมาชิกของชนเผ่าป่าเถื่อนโบราณ ถึงมาที่นิกายเทียนหอยานเพื่อสร้างปัญหา ชนเผ่าป่าเถื่อนโบราณ เฉินผิงยกริมฝีปากขึ้นเยาะเย้ย จะไม่มีชนเผ่าโบราณอันป่าเถื่อนอยู่ในสวรรค์ชั้นที่3นี้อีกต่อไป คุณหมายถึงอะไร ผู้อาวุโสเจ้าถามด้วยความสับสน มันไม่ได้หมายความว่าอะไร มันเป็นเพียงความหมายตามตัวอักษรเท่านั้น เฉินผิงยิ้มจางๆ ท่านทำลายล้างเผ่าป่าเถื่อนโบราณแล้วหรือ ผู้อาวุโสเจ้าขมวดคิ้วเล็กน้อย ถูกต้องแล้ว เฉินผิงพยักหน้า ผู้อาวุโสเจ้าอย่าไปฟังคำโอ้อวดของเขาเลยเขาจะทำลายล้างเผ่าป่าเถื่อนโบราณด้วยพลังของเขาได้อย่างไร แม้ว่านิกายเทียนหอยานของเราจะลงมือก็ตาม ก็คงต้องใช้เวลาสักพักในการทำลายล้างเผ่าป่าเถื่อนโบราณ ผู้อาวุโสที่ตั้งกองกำลังขึ้นผงาดถอยอย่างเย็นชาและกล่าวว่า แม้ว่าเฉินผิงจะทำลายการจัดรูปแบบของเขาได้ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าความแข็งแกร่งของเฉินผิงจะสามารถทำลายชนเผ่าป่าเถื่อนโบราณได้ คุณไม่เชื่อเหรอ เฉินผิงมองผู้อาวุโสแล้วถาม แน่นอนว่าฉันไม่เชื่อด้วยบุคลิกของคุณคุณยังต้องการทำลายล้างเผ่าป่าเถื่อนโบราณอยู่อีก ฉัน ก่อนที่ผู้อาวุโสจะพูดจบเขาก็เห็นแสงสีทองวาบขึ้นต่อหน้าต่อตา ก่อนที่ทุกคนจะตอบสนองพวกเขาก็เห็นเฉินผิงถือดาบสังหารมังกรอยู่ในมือ และฟันลำแสงดาบออกไปแล้ว ผู้อาวุโสเบิกตากว้างขณะที่เขาเห็นร่างของเขาถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน จากนั้นเขาก็ล้มลงบนพื้นอย่างแรง เจ้ากล้าฆ่าผู้อาวุโสนิกายเทียนหอยานของเราได้อย่างไร เมื่อเห็นเช่นนี้คนอื่นๆต่างก็อยากจะโจมตีเฉินผิง แต่ผู้อาวุโสเจ้ารีบเข้าแทรกแซง ทุกคนอย่าขยับ เฉินผิงสามารถฆ่าผู้อาวุโสของพวกเขาคนหนึ่งต่อหน้าพวกเขาได้อย่างง่ายดาย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งของเฉินผิงไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาจะรับมือได้อย่างแน่นอน ผู้อาวุโสเจ้าฉลาดพอที่จะหยุดทุกคน มิฉะนั้นพวกเขาทั้งหมดคงจะตายไปแล้ว ทำไมเจ้าถึงฆ่าศิษย์สำนักเทียนหอยานของข้าต่อไป ดูเหมือนเราจะไม่มีเรื่องแค้นเคืองกันใช่ไหม ผู้อาวุโสเจ้าต้องการเข้าใจว่าทำไมเฉินผิงจึงมักต้องการสร้างปัญหาให้กับนิกายเทียนหอยานเสมอ เพราะเขาเฉินผิงโยนศีรษะของเซวียนจี้จือแห่งนิกายเทียนหอยานออกไปอย่างไม่ใส่ใจ อาจารย์ เมื่อเห็นศีรษะของซวนจีจือเหล่าศิษย์ของนิกายเทียนหอยานทั้งหมดก็ตกตะลึง คุณรู้ไหมว่าผู้นำนิกายของพวกเขามีระดับการฝึกฝนระดับ 9 ในอาณาจักรแห่งเซียนที่กระจัดกระจาย เขาจะถูกฆ่าได้ง่ายขนาดนั้นได้อย่างไร หัวหน้าเผ่าของคุณร่วมมือกับเผ่าโบราณป่าเถื่อนและพระราชวังเงาโลหิตเพื่อโจมตีฉัน พยายามขโมยสมบัติโบราณจากฉันแต่พวกเขาทั้งสามคนไม่เก่งเท่าฉัน และฉันก็ฆ่าพวกเขาหมด ในเมื่อพวกเขามาขโมยของของฉันก็ไปได้ ฉันสามารถมาทำลายนิกายของพวกเขาได้ด้วยเหรอ เฉินผิงกล่าวอย่างใจเย็น ใบหน้าของผู้อาวุโสเจ้าน่าเกลียดมากในขณะนี้ ตระกูลโบราณป่าเถื่อนพระราชวังเงาโลหิตและนิกายเทียนหอยานซึ่งเป็นอมตะระดับ 9 ที่กระจัดกระจายอยู่3ตน ไม่สามารถเทียบได้กับเฉินผิงใครๆก็จินตนาการได้ว่าเฉินผิงน่ากลัวขนาดไหน เขารู้ว่าด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่มีทางหยุดเฉินผิงได้ ขอเชิญท่านอาจารย์เก่าออกมาด้วยครับ ผู้อาวุโสเจ้าปล่อยลมหายใจออกมาอย่างกระทันหัน ซึ่งจมลงไปในยอดเขาเทียนหอยานทันที บูม จู่ๆก็มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นทำให้ภูเขาทั้งลูกแอร์ตกออกจากกันอย่างช้าๆ ในไม่ช้ารัศมีอันน่าสะพรึงกลัวก็ระเบิดออกมาจากยอดเขาเทียนหอยาน และแสงรุ้งสีทองก็พุ่งข้ามท้องฟ้าและตกลงมาตรงหน้าเฉินผิงทันที ผู้มาเยือนเป็นชายชราที่สวมเสื้อคลุมสีม่วงมีมังกร9ตัวและสวมมงกุฎทองคำสีม่วงบนศีรษะ ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหลิงหยุนเซียว ผู้นำเก่าของนิกายเทียนหอยานผู้ซึ่งบรรลุถึงจุดสูงสุดของระดับ 9 ของอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจาย บทที่ 5143 ดูว่าของฉันเป็นยังไง อาจารย์นิกายเก่าได้อยู่โดดเดี่ยวเพียงต้องการที่จะขึ้นสู่สวรรค์ชั้นที่ 4 และไปถึงดินแดนอมตะบนโลก ดวงตาของหลิงหยุนเซียวเหมือนคบเพลิง กวาดไปทั่วความยุ่งเหยิงในฉากนั้น จากนั้นมองไปที่ผู้อาวุโสเจ้าใบหน้าซีดเผือก ทำไมคุณถึงเรียกฉันคุณไม่รู้เหรอว่าฉันอยู่โดดเดี่ยว เสียงของหลิงหยุนเซียวเย็นชาอย่างมาก และศิษย์ทั้งหมดของนิกายเทียนหอยาน รวมถึงผู้อาวุโสเจ้าต่างก็ตัวสั่นไปทั้งตัว อาจารย์นิกายเก่าฉันไม่มีทางเลือกอาจารย์นิกายปัจจุบันถูกฆ่าตาย และศัตรูกำลังเข้ามาเราไม่สามารถหยุดพวกมันได้ อัญประกาศคู่ ผู้อาวุโสเจ้าพูดอย่างช่วยไม่ได้ เป็นเขาหรือ หลิงหยุนเซียวพูดเฉินผิง ผู้อาวุโสเจ้าพยักหน้าดวงตาของหลิงหยุนเซียวจ้องไปที่เฉินผิง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ คุณเป็นใครทำไมคุณถึงต้องการโจมตีนิกายเทียนหอยานของฉัน เขาอาศัยการฝึกฝนของเขาที่จุดสูงสุดของระดับ 9 ของอาณาจักรอมตะที่กระจัดกระจาย และแม้ว่าเฉินผิงจะมีกลอุบายบางอย่าง แต่เขาก็ไม่ได้ใส่ใจมันจริงๆ เฉินผิงเงยหน้าขึ้นมองตรงไปที่ดวงตาของหลิงหยุนเซียว และพูดทีละคำ ฉันบอกว่าฉันมาที่นี่เพื่อทำลายตระกูล คุณกล้าได้อย่างไร หลิงหยุนเซียวโกรธจัดในฐานะผู้นำเก่าของนิกายเทียนหอยาน เขาจะถูกยั่วยุแบบนี้ได้อย่างไร เขาโบกมือขวาและดาบยาวที่มีแสงไหลปรากฏขึ้นในมือของเขา มันคือดาบเทียนหอยานสมบัติของนิกายเทียนหอยาน วันนี้ฉันจะบอกคุณว่าความสง่างามของจุดสูงสุดของดินแดนแห่งเทพนิยายที่กระจัดกระจายนั้นไม่สามารถละเมิดได้ หลังจากพูดเช่นนั้นหลิงหยุนเซียวก็ฟันด้วยดาบและท้องฟ้าและโลกก็เปลี่ยนสีพลังดาบนับไม่ถ้วนควบแน่นเป็นมังกรทองขนาดใหญ่คำรามและพุ่งเข้าหาเฉินผิง ดาบเล่มนี้ประกอบด้วยการฝึกฝนตลอดชีวิตของหลิงหยุนเซียว และพลังของมันเพียงพอที่จะแยกภูเขาและทะเลออกจากกัน ผู้ฝึกฝนทั่วไปในระดับที่ 6 และ 7 ของแดนเทพนิยายที่กระจัดกระจายอาจไม่สามารถเข้าใกล้ได้ด้วยซ้ำ เมื่อเห็นเช่นนี้หูมาจือและคนอื่นๆ ก็เปลี่ยนสีและต้องการก้าวไปข้างหน้าเพื่อช่วย แต่ถูกสายตาของเฉินผิงหยุดไว้ เฉินผิงรู้ว่าหูมาจือและคนอื่นๆ ไม่สามารถช่วยอะไรได้มากนักหากพวกเขาก้าวไปข้างหน้า และพวกเขาต้องหันเหความสนใจของตัวเอง มันเป็นเพียงจุดสูงสุดของระดับที่ 9 ของแดนเทพนิยายที่กระจัดกระจาย และเฉินผิงไม่ได้ใส่ใจมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่เฉินผิงฝึกฝนเทคนิคการกลั่นร่างกายป่าเถื่อน ร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่า และความแข็งแกร่งของเขาก็เพิ่มขึ้นมากเช่นกัน เฉินผิงยืนอยู่กับที่โดยมีแสงสีทองอยู่รอบตัวเขาร่างกายสีทองที่ทำลายไม่ได้ของเขากำลังวิ่งไปจนถึงขีดสุด และด้วยความแข็งแกร่งของร่างกายของเขา ร่างกายของเฉินผิงก็เทียบได้กับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในขณะนี้ เฉินผิงไม่ได้ใช้อาวุธใดๆแต่เพียงเหยียดมือขวาออกกางนิ้วทั้งห้าออกและคว้ามังกรทองไว้คุณ กำลังแกล้งทำเป็นเท่อยู่ใช่หรือไม่ แน่นอนว่าคุณไม่สามารถใช้อาวุธได้ มิฉะนั้นผลขององค์การทำเป็นเท่จะลดลงอย่างมาก ซอวบ ฉากที่ไม่น่าเชื่อเกิด ขึ้นฝ่ามือของเฉินผิงทะลุร่างของมังกรทองได้อย่างง่ายดายราวกับตัดเป็นเต้าหู้ และนิ้วทั้งห้าของเขาจับดาบของดาบเทียนหอยานโดยตรง เป็นไปได้อย่างไร หลิงหยุนเซียวตกตะลึงใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ดาบ เทียนหอยานเป็นดาบจิตวิญญาณโดยกำเนิดที่ทำลายไม่ได้ คนมือเปล่าจะจับมันได้อย่างไร และฝ่ามือของคู่ต่อสู้ก็ไม่มีรอยแม้แต่นิดเดียว สิ่งที่ทำให้เขาหวาดกลัวมากขึ้นไปอีกก็คือ ทันทีที่เฉินผิงจับดาบพลังอันทรงพลังก็พุ่งเข้ามาตามดาบทำให้แขนของเขาสั่นจนชาและเลือดก็พุ่ง พลานฟู หลิงหยุนเซียวคายเลือดเต็มปากออกมา ดาบ เทียนหอยานสั่นอย่างรุนแรงในมือของเฉินผิง ส่งเสียงทำอย่างไม่เต็มใจและมีแนวโน้มที่จะหลุดพ้นจากการควบคุมของหลิงหยุนเซียว นี่ พลังแบบไหนกันเนี่ย ใบหน้าของหลิงหยุนเซียวซีดเผือดราวกับกระดาษ และดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวเมื่อเขาได้มองไปที่เฉินผิง ในที่สุดเขาก็ตระหนักได้ว่าพระหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเขาดูน่ากลัวกว่าที่เขาจินตนาการไว้มาก เฉินผิงขี้เกียจเกินกว่าจะคุยกับเขา และข้อมือของเขาก็สั่นอย่างรุนแรง รอยแตก รอยแตกเล็กๆปรากฏขึ้นบนดาบเทียนหอยาน ไม่ ดาบเทียนหอยานของฉัน หลิงหยุนเซียวส่งเสียงกรีดร้องอย่างแหลมคม นี่คือรากฐานของนิกายเทียนหอยาน ในขณะนี้เฉินผิงไม่ซ่อนความแข็งแกร่งของเขาอีกต่อไป พลังของมังกรในร่างกายของเขาระเบิดออกมา และร่างมังกรทองก็ปรากฏขึ้นช้าๆด้านหลังเขา ทันที ที่มังกรทองปรากฏขึ้นยอดเขาเทียนหอยานทั้งหมดก็สั่นอย่างรุนแรง ให้ฉันแสดงให้คุณเห็นว่ามังกรทองของฉันเป็นอย่างไร เฉินผิงพูดด้วยรอยยิ้มจางๆ บทที่ 5144 มันสายเกินไปที่จะร้องขอความเมตตาแล้ว มังกรทองของหลิงหยุนเซียวเป็นเพียงภาพลวงตาของพลังดาบ แต่มังกรทองที่อยู่ข้างหลังเฉินผิงนั้นเหมือนมีชีวิต มีมังกรที่ทรงพลังและสมจริงมาก เปิดรูปแบบเปิดรูปแบบป้องกันภูเขา ในที่สุดหลิงหยุนเซียวก็ตระหนักได้ว่าเฉินผิงทรงพลังเพียงใด และรีบตะโกนเพื่อเปิดรูปแบบป้องกันภูเขา เสียงดังเอียดอาร์ต เมื่อฝ่ามือของผู้อาวุโสเจ้าและคนอื่นๆ กระทบกับยอดเขาเทียนหอยานนิกายเทียนหอยานทั้งหมดก็เริ่มเรืองแสง และรูปแบบป้องกันของนิกายก็เปิดออก เครื่องขยะ เฉินผิงกรนเสียงเย็นและมังกรทองที่อยู่ข้างหลังเขาก็คำรามอย่างกระทันหัน รูปแบบป้องกันของนิกายเทียนหอยานส่งเสียงแตกดังลั่นภายใต้แรงกดดันของมังกรทอง และแสงที่ศูนย์กลางของรูปแบบก็หรี่ลงและพังทลายลงในทันที นี่ มังกรทองนี้ไม่ใช่ภาพลวงตาหรือ หลิงหยุนเซียวสัมผัสได้ถึงพลังมังกรของมังกรทอง ในตาของเขาหดลงอย่างกระทันหัน เลือดบนใบหน้าของเขาจางลงและดูเหมือนว่าทั้งร่างจะสูญเสียพลังทั้งหมดไป เขาเซถอยหลังไป2-3 ก้าว เจ้าเป็นใครเจ้ามาจากตระกูลมังกรทองหรือ ตำนานของตระกูลมังกรทองได้แพร่กระจายไปทั่วสวรรค์มาช้านาน ตระกูลมังกรทองเป็นสายเลือดอันสูงส่งที่สุดในตระกูลมังกรอันสูงส่ง ในสวรรค์ชั้นที่3นี้เจ้าเห็นสมาชิกของตระกูลมังกรทองหรือไม่ หลิงหยุนเซียวไม่อาจเชื่อได้แต่มังกรทองที่อยู่ข้างหลังเฉินผิงอยู่ตรงหน้าเขาจริงๆ เมื่อพลังของเฉินผิงเพิ่มขึ้นเลือดของเขาก็เริ่มอ่อนลงและมังกรทองก็ดูสมจริงมากขึ้น ตอนนี้เจ้ายังไม่สายเกินไปหรือที่เจ้าจะรู้ เฉินผิงยิ้มจางๆ ช่วยข้าด้วย ผู้อาวุโสช่วยข้าด้วย เมื่อเห็นเฉินผิงยอมรับเรื่องนี้ หลิงหยุนเซียวก็ไม่สนใจศักดิ์ศรีของผู้นำนิกายเก่าอีกต่อไป เขาคุกเข่าลงกับพื้นพร้อมกับส่งเสียงพึมพำและโค้งคำนับเฉินผิงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ฉันเองต่างหากที่ตาบอดสำนักเทียนหอยานของฉันต่างหากที่ตาบอด ฉันขอร้องท่านโปรดละเว้นฉันด้วย ท่านผู้อาวุโสและท่านผู้อาวุโสของสำนักเทียนหอยานของฉัน ผู้อาวุโสเจ้าและสมาชิกระดับสูงคนอื่นๆของสำนักเทียนหอยานก็คุกเข่าลงบนพื้นเช่นกันและโค้งคำนับอย่างบ้าคลั่ง หากพวกเขารู้ว่าเฉินผิงเป็นสมาชิกของตระกูลมังกรทอง พวกเขาจะไม่กล้าโจมตีเฉินผิงแม้ว่าพวกเขาจะมีกล้าถึงหมื่นก็ตาม ตระกูลมังกรทองเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงส่งและยิ่งใหญ่ในสวรรค์ หากพวกเขาเพียงแค่จำไม่ต้องพูดถึงสำนักเทียนหอยานฉันกลัวว่าแม้แต่สวรรค์ทั้งสามก็จะหายไป ผู้อาวุโสโปรดช่วยเราด้วย เราตาบอดต่อความจริง ผู้อาวุโสโปรดแสดงความเมตตาเราเต็มใจที่จะเสนอทรัพยากรทั้งหมดของเรา เพียงเพื่อทิ้งทางออกไว้ มันเป็นความผิดของซวนจีจือทั้งหมดเขาขโมยสมบัติของผู้อาวุโสโดยไม่ได้รับอนุญาตและทำให้ผู้อาวุโสขุ่นเคือง โปรดปล่อยเราไป ผู้คนของนิกายเทียนหอยานที่เคยหยิ่งผยองมาก่อน ได้สูญเสียสไตล์อมตะของพวกเขาไปแล้วในขณะนี้ มีเพียงความกลัวและการอ้อนวอนขอความเมตตาอยู่ทั่วพื้นดิน เฉินผิงมองกลุ่มคนที่ก้มหัวลงราวกับตำกระเทียมใต้เท้าอย่างเย็นชา โดยไม่มีความเมตตาในสายตาของเขา ในสังคมนี้ที่ผู้อ่อนแอเป็นเหยื่อของผู้แข็งแกร่ง นักบุญไม่มีความรับผิดชอบต่อตัวเอง ในเวลานี้หากความแข็งแกร่งของเฉินผิงไม่ต่ำ อีกฝ่ายจะไม่มีวันปล่อยเขาไป สายเกินไปที่จะขอความเมตตาตอนนี้ เฉินผิงพ่นคำสองคำออกมาเสียงของเขาไม่ได้ดังแต่เหมือนกับโทษประหารชีวิต เขาโบกมือขวาของเขาและมังกรทองก็กดลงอย่างดุร้าย ไม่ ช่วยด้วย เสียงกรีดร้องดังก้องไปทั่วยอดเขาเทียนหอยาน แต่ไม่นานก็ถูกกลืนหายไปด้วยแรงกดดันที่น่ากลัวของมังกรทอง การต่อต้านของทุกคนในสำนักเทียนหอยานนั้นเปรียบเสมือนกระดาษต่อหน้าเฉินผิง แอลมันก็ถูกทำลายในทันที ไม่ว่าจะเป็นหลิงหยุนเซียวที่ร้องขอความเมตตา หรือผู้อาวุโสเจ้าที่ยิงพยองมาก่อน หรือศิษย์ธรรมดาเหล่านั้นต่อหน้าพลังของเฉินผิงพวกมันทั้งหมดถูกกำจัดออกไปอย่างง่ายดายเหมือนมด เลือดและเนื้อถูกทำให้พร่ามัวและไม่มีร่องรอยของร่างกายสำนักเทียนหอยานที่เคยรุ่งโรจน์กลับกลายเป็นซากปรักหักพังที่เปื้อนเลือดในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นเลือดที่รุนแรงแอละลมหายใจแห่งพลังวิญญาณที่ระเบิดออกมา เฉินผิงรับมังกรทองกลับคืนมาโดยไม่มีการแสดงออกบนใบหน้า ราวกับว่าเขาเพิ่งเหยียบมดไปสองสามตัว ค้นหา เฉินผิงพูดกับหยุนหอวูหยาอย่างเบาๆ ขณะนี้หยุนอูหยาตกอยู่ในอาการตกใจแล้ว หลังจากได้ยินคำพูดของเฉินผิงเขาก็ตอบสนองโชคดีที่ศิษย์ของนิกายชิงหยุนมาถึงแล้ว ดังนั้นหยุนอูหยาจึงนำศิษย์ไปปล้นทันที บทที่ 5145 สมควรตาย หูมาจือและคนอื่นๆ ไม่ต้องทำอะไรแค่รอ เฉินผิงคุณเริ่มแกล้งทำเป็นธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ คุณให้ฉันแกล้งทำในวังเงาเลือดครั้งต่อไปได้ไหม หูมาจือพูดกับเฉินผิง เฉินผิงมองไปที่หูมาจือแล้วยิ้ม อาจารย์หูคุณรู้ไหมว่าวังเงาเลือดเต็มไปด้วยผู้ฝึกฝนหญิง ฉันไม่รู้ฉันแค่อยากแกล้งทำ หูมาจือส่ายหัวอย่างรีบร้อน ฉันให้มันกับคุณได้แต่ฝ่ายอื่นล้วนเป็นผู้ฝึกฝนหญิง ฉันกลัวว่าคุณทำไม่ได้ เฉินผิงกล่าว ไม่ต้องกังวลผู้หญิงคนไหนที่ฉันทำไม่ได้ ฉันทำได้ก่อนแล้วค่อยฆ่าไม่งั้นก็น่าเสียดายที่จะฆ่าโดยไม่ใช้มัน หูมาจือยิ้ม เทียนหอยานจงซึ่งเป็นนิกายที่มีอายุกว่า 10,000 ปีมีรากฐานที่ลึกซึ้งมาก ใน ไม่ช้าทุกคนก็พบคลังสมบัติของเทียนหอยานจงในใจกลางภูเขา ประตูของคลังสมบัติทำด้วยเหล็กดำหมื่นปีและมีข้อจำกัดมากมาย แต่เมื่อเฉินผิงโบกมือข้อจำกัดก็แตกสลายเหมือนกระจก เมื่อผลักประตูหนักเปิดออกทุกคนก็ตะลึงกับฉากที่อยู่ตรงหน้าพวกเขา คลังสมบัติ เต็มไปด้วยภูเขาหินอมตะและมีหินอมตะชั้นยอดนับไม่ถ้วนและหินอมตะชั้นยอดที่เปล่งแสงเจิดจ้า ผนังถูกแขวนด้วยอาวุธวิเศษทุกประเภท ดาบบินชุดเกราะแผ่นเกราะเครื่องรางและอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ยังมีกล่องหยกที่จัดเรียงอย่างเรียบร้อย เต็มไปด้วยสมุนไพรอมตะหายากยาอายุวัฒนะและแม้แต่ยาอายุวัฒนะอายุพันปีไม่กี่ชนิดที่กำลังจะแปลงร่าง พระเจ้า ต้องใช้ทรัพยากรมากแค่ไหน หูมาจือกลืนน้ำลายและจ้องตรงไป ฮัวจริงๆและโมชิงหยุนก็ตกตะลึงเช่นกัน พวกเขาเกิดมาในครอบครัวที่ไม่ธรรมดา แต่พวกเขาไม่เคยเห็นทรัพยากรจำนวนมหาศาลเช่นนี้มาก่อน เฉินผิงเดินเข้าไปในคลังสมบัติและกวาดสายตามองดูสมบัติเหล่านี้ แต่ก็ไม่มีเคลื่อนไหวมากนัก สำหรับเขาแม้ว่าทรัพยากรเหล่านี้จะมีค่า แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือการเพิ่มความแข็งแกร่งของเขา เขาโบกมือหอคอยปราบปีศาจเปิดออกและเริ่มรวบรวมทรัพยากรในคลังสมบัติอย่างต่อเนื่อง หินอมตะยาอายุวัฒนะสมุนไพรอมตะ ทุกสิ่งที่มองเห็นถูกบรรจุและนำไปโดยเฉินผิง ในช่วงเวลาเพียงชั่วพริบตาคลังสมบัติที่เต็มไปด้วยสมบัติเดิมก็ว่างเปล่า เหลือเพียงผนังหินเรียบๆ อย่างไรก็ตามเฉินผิงไม่ได้เอาทั้งหมดไปเป็นของตัวเอง เขามอบอาวุธวิเศษและอาวุธบางอย่างให้กับสำนักชิงหยุน สิ่งเหล่านี้ไม่มีประโยชน์มากนักสำหรับเฉินผิง และไม่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของเฉินผิงได้ สมบัติบนร่างกายของเฉินผิงแข็งแกร่งกว่านี้มาก การให้ความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆแก่สำนักชิงหยุนก็สามารถทำให้สำนักชิงหยุนช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่ หลังจากปล้นสะดมทรัพยากรทั้งหมดของสำนักเทียนหอยานแล้ว เฉินผิงและพรรคพวกของเขาก็ออกจากสำนักอมตะที่เพิ่งถูกทำลายไป ด้านหลังเขาซากปรักหักพังของยอดเขาเทียนหอยานดูรกร้างเป็นพิเศษในยามพระอาทิตย์ตก ราวกับว่ากำลังบอกเล่าถึงจุดจบอันน่าเศร้าของสำนักที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเฉินผิงและพรรคพวกของเขาจากไป เงาสีดำหลายตัวก็ปรากฏขึ้น เด็กคนนั้นอีกแล้วเขาสังหารสำนักสองสำนักติดต่อกันจริงๆ เงาสีดำขมวดคิ้วและพูดว่า เงาสีดำนี้คือบุคคลจากองค์กรลึกลับที่ได้รับบาดเจ็บและหลบหนีจากเฉินผิง กลับไปเรียกคนแล้วติดตามเฉินผิงไปตลอดทาง แต่ตัวเฉินผิงเองไม่รู้ เขากำลังมุ่งหน้าไปยังพระราชวังเงาโลหิตในขณะนี้ เฉินผิงเจ้าสัญญากับข้าว่าจะให้ข้าจัดการกับพระราชวังเงาโลหิต อย่าทำอะไรเลย ถ้าเจ้าทำอะไรและฆ่าคนไปไม่กี่คน ข้าจะเสียใจ ระหว่างทางหูมาจือเตือนเฉินผิง อย่ากังวลข้าคิดว่าเจ้าอาจตายได้ ถ้าเจ้าไม่ทำอะไร ข้าจะฆ่าเจ้าหลังจากที่เจ้าสนุกพอแล้ว เฉินผิงพูดไม่ออก อาจารย์หูพระราชวังเงาโลหิตมีสมาชิกแก๊งหลายหมื่นคน เจ้าจัดการมันคนเดียวได้ไหม ยุนอูหยาถามหูมาจือด้วยเสียงต่ำ มีกี่คน หูมาจือตกใจ นักบำเพ็ญเพียรหญิงหลายหมื่นคน คราวนี้หูมาจือสับสนเล็กน้อยด้วยนักบำเพ็ญเพียรหญิงหลายหมื่นคน เขาไม่สามารถจัดการพวกมันทั้งหมดได้ แม้ว่าเขาจะเหนื่อยก็ตาม มันมากเกินไปหน่อย หูมาจือขมวดคิ้ว ทำไมเราไม่เลือกตัวที่น่าเกลียดไปฆ่าก่อนล่ะ ตัวที่น่าเกลียดก็สมควรตาย ทิ้งตัวที่สวยงามไว้ก่อนนั่นถูกต้องแล้ว